อ่ะเริ่มเลยครับนภัส ครองบอลสองมือ เส้นทางอีกยาวไกลนะนภัส รู้ไม่รู้ รู้จริงอะนะ เร็วเข้าเร็วบอลบอลไปแล้วเส้นทางยาวไกลนภัสจะทำได้ไหมเรามาติดตามนภัสกันเร็วเข้าแล้วครับ โอ้โหนภัสจะทำหล่นไหมครับ ระวังระวังจะหล่นไหมจะหล่นไหมนั่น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 ดีมากครับดีมากครับอยู่ในเส้นดีมาก ต่อไปครับนภัสกลิ้งบอลมาในเส้นครับ อ่า ช้าๆนภัสคลองไว้เย็นๆนะโอเคครับ คลองอยู่ในเส้นดีมากออกเส้นนิดนึงอ้าวไปไปต่อ โอเค